วันนี้จะพาไปดู2สินเชื่อของธนาคารออมสิน สมัครง่ายผ่านแอป Mymo จะมีสินเชื่ออะไรบ้างต้องไปตามในคลิปค่ะ THANYARAT CHAD-HAI สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับ THANYARAT CHAD-HAI สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วค่ะ ที่แอป Mymo ได้มีการอัปเดตเวอร์ชันล่าสุด และได้มีการเพิ่มปุ่มขอสินเชื่อ เพิ่มเติมเข้ามาค่ะ และในปุ่มนี้นะคะจะมี2สินเชื่อให้ท่านเลือกก็คือ สินเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็สินเชื่อเคหะค่ะ ให้ท่านสามารถสมัครผ่านแอป Mymo ได้ค่ะ แต่ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าทั้งสองสินเชื่อนี้จะเป็นเพียงการสมัครเบื้องต้นเท่านั้น เราจะต้องไปยื่นเอกสารผ่านธนาคารสาขาที่เราระบุไว้ค่ะ วันนี้ค่ะจะพาไปดูเงื่อนไขแล้วก็หลักเกณฑ์ การสมัครทั้งสองสินเชื่อนี้ค่ะ ไปดูสินเชื่อแรกกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ สินเชื่อส่วนบุคคล ให้วงเงินสูงสุด 10 เท่าของรายได้ แต่ไม่เกิน 500,000 บาท ระยะการผ่อนชำระสูงสุดไม่เกิน 7 ปี เมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะการผ่อนชำระต้องไม่เกิน 65 ปีค่ะ กรณีไม่ใช้บุคคลค้ำประกัน ผู้ที่มีรายได้ประจำ ระยะการผ่อนชำระสูงสุดไม่เกิน 7 ปี ผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระหรือเจ้าของกิจการ ระยะการผ่อนชำระสูงสุดไม่เกิน 5 ปีค่ะสำหรับกรณีไม่ใช้บุคคลค้ำประกันค่ะ ระยะการผ่อนชำระอยู่ที่ 7 ปีสำหรับอัตราดอกเบี้ยนะคะ เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดค่ะ ไปดูคุณสมบัติกันบ้างค่ะ เป็นบุคคลที่มีรายได้ที่แน่นอน มีอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป เมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะการผ่อนชำระต้องไม่เกิน 65 ปีค่ะ เป็นลูกค้ารายใหม่ต้องมีคุณสมบัติดังนี้ มีรายได้ประจำต่อเดือน 20,000 บาทขึ้นไป มีอายุงาน 2 ปีค่ะ เป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระหรือเจ้าของกิจการ มีรายได้ขั้นต่ำ 30,000 บาท และต้องดำเนินกิจการมาแล้วไม่ต่ำกว่า 2 ปีค่ะสำหรับลูกค้าเก่านะคะของสินเชื่อเคหะ และไทรทอง กรณีใช้บุคคลค้ำประกัน ต้องมีคุณสมบัติเพิ่มเติมดังนี้ค่ะ ไม่เป็นลูกหนี้โครงการบ้านเอื้ออาทร และสินเชื่อเคหะพนักงานออมสิน บัญชีเดิมมีประวัติผ่อนชำระดี ในระยะเวลาย้อนหลัง 1 ปี ไม่มีชำระคงค้างค่ะ มีอายุงานไม่ต่ำกว่า 6 เดือน ไม่สามารถกู้ร่วมได้ เป็นผู้ฝากเงินเผื่อเรียกของธนาคารค่ะ ต่อไปค่ะไปดูสินเชื่อเคหะกันบ้างค่ะ สินเชื่อบ้าน สานฝันให้เป็นจริง ตอบสนองทุกความต้องการเรื่องบ้านครบจบในที่เดียวค่ะ ไปดูจุดเด่นกันบ้างค่ะ ซื้อที่ดินเพื่อเตรียมปลูกสร้างบ้านอาคาร ซื้อที่ดินพร้อมอาคารหรือห้องชุด ซื้อที่ดินที่มีอาคารของตัวเอง หรือคู่สมรสสร้างอยู่แล้ว เพื่อปลูกสร้างหรือต่อเติมซ่อมแซมอาคาร เพื่อไถ่ถอนจำนองที่ดิน หรือห้องชุดของตนเองหรือคู่สมรสจากสถาบันเงินอื่นค่ะ ให้วงเงินสูงสุดไม่เกินร้อยละ 110% ของราคาซื้อขาย หรือราคาประเมินหลักทรัพย์ ระยะการผ่อนชำระสูงสุดอยู่ที่ 40 ปี เมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะการผ่อนชำระต้องไม่เกิน 70 ปีค่ะ ไปดูคุณสมบัติกันบ้างค่ะ เป็นผู้ฝากเงินประเภทเผื่อเรียกของธนาคาร มีอายุ 20 ปีขึ้นไป เมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะการผ่อนชำระต้องไม่เกิน 70 ปีค่ะ มีรายได้ที่แน่นอน สำหรับการกู้ร่วมกับบุคคลอื่นมีเงื่อนไขดังนี้ค่ะ การกู้ร่วมที่เป็นบุคคลอื่นที่มีความสัมพันธ์เป็นคู่สมรส บุตร บิดา มารดา หรือพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน ไม่จำเป็นต้องถือกรรมสิทธิ์ร่วมในหลักประกันทุกคนก็ได้ค่ะ สำหรับผู้กู้ร่วมบุคคลอื่นนอกเหนือจากข้อ 4.1 ต้องถือกรรมสิทธิ์ร่วมในหลักประกันทุกคนค่ะ ไปดูเอกสารในการยื่นกู้กันบ้างค่ะ สำหรับพนักงานประจำ ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ พนักงานธนาคาร พนักงานเงินทุนหลักทรัพย์ มีเอกสารดังนี้ค่ะ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุด หรือหนังสือรับรองรายได้ไม่เกิน 2 เดือน สเตทเมนต์ย้อนหลัง 6 เดือนค่ะ สำหรับผู้ประกอบอาชีพส่วนตัวเจ้าของกิจการ มีเอกสารดังนี้ค่ะ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สเตทเมนต์หมุนเวียนในธุรกิจย้อนหลัง 6 เดือนล่าสุดค่ะ สำหรับเอกสารประกอบธุรกิจออกโดยราชการมีดังนี้ค่ะ 1. หนังสือรับรองจดทะเบียนบริษัท หรือห้างหุ้นส่วนจำกัดไม่เกิน 3 เดือน 2. สำเนาบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นไม่เกิน 3 เดือน 3. กรณีเป็นร้านค้า สำเนาใบทะเบียนพาณิชย์ หรือใบทะเบียนการค้า 4. บัญชีรายรับรายจ่ายย้อนหลัง 6 เดือน งบการเงินกรณีเป็นนิติบุคคล ใบเสร็จภาษีมูลค่าเพิ่มภพ30 ย้อนหลัง 6 เดือนค่ะ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดทั้ง2สินเชื่อที่อยู่ในแอป Mymo ค่ะ สำหรับท่านใดสนใจนะคะ สามารถสมัครผ่านออนไลน์ได้เลยค่ะ ให้ท่านกดคำว่าสมัคร จากนั้นกรอกรายละเอียด ชื่อ นามสกุล อีเมล เวลาที่สะดวกให้ติดต่อกับ เลือกจังหวัด เลือกอำเภอ เลือกสินเชื่อที่ท่านสนใจค่ะ สำหรับสินเชื่อส่วนบุคคลมี 2 สินเชื่อให้ท่านเลือกค่ะ 1. เพื่ออุปโภคบริโภค 2. เพื่อนำไปชำระหนี้ สินเชื่อรายย่อยค่ะ สำหรับสินเชื่อเคหะมีให้ท่านเลือกทั้งหมด 4 สินเชื่อดังนี้ค่ะ 1. ซื้อที่อยู่อาศัย 2. ปลูกสร้างซ่อมแซมที่อยู่อาศัย 3. ซ่อมแซมต่อเติมที่อยู่อาศัย 4. รีไฟแนนซ์ค่ะ เมื่อท่านเลือกสินเชื่อที่ท่านต้องการแล้ว จากนั้นให้ท่านเลือกสาขาที่ต้องการใช้บริการใกล้บ้านท่านค่ะ จากนั้นติ๊กยินยอมกดสมัครสินเชื่อค่ะ สำหรับท่านใดนะคะ สมัครเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านรอรับสายจากเจ้าหน้าที่เพื่อติดต่อกลับมา แจ้งรายละเอียดนัดวันเวลา เพื่อไปยื่นเอกสารที่ธนาคารสาขาใกล้บ้านที่ท่านเลือกระบุไว้ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่กำลังยื่นสมัครอยู่อยู่ใน process ไหน มาพูดคุยมาแลกเปลี่ยนความรู้กันบ้างนะคะสำหรับวันนี้ท่านใดเข้ามารับชมรับฟังแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ